Honda Freed เป็น Honda Freed ครับตัวนี้แอร์เย็นไม่ดี แอร์เย็นไม่ดี ตัวนี้กำลังจะดูอะไร ตัวไหนมันเสื่อมสภาพเราจะถอดตู้แอร์ก่อน รถ เกือบสิบปีแล้วให้พ่อดูกัน Honda Freed Honda Freed เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับนี่ Honda Freed แอร์เย็นไม่ดี ถอดชุดมอเตอร์โบโบออกไปแล้วครับ จะถอดคอยล์เย็นอันนี้เย็นไม่ดี เย็นไม่ดี คิดว่าน่าจะหมดสภาพคอยล์เย็นน่าจะหมดสภาพ คอยล์ภายนอก ปิดมาแล้วนี่ คอยล์ภายนอกปิดมาแล้ว คอยล์ภายนอกปิดมาแล้วครับ นี่เป็นคอยล์เย็นฟีดนะที่ถอดออกมาคอยล์เย็นหมดสภาพครับเนี่ย หมดสภาพนี่เลย นี่คือคอยล์เย็นหมดสภาพคอยล์เย็นหมดสภาพนี่แอร์ก็เย็นไม่ดี เงี้ยฟินคอยล์มันหมดสภาพแต่ตู้ไม่รั่วนะฮะตู้ ตู้แอร์ไม่รั่วแต่ว่า ตู้แอร์หมดสภาพนะครับ เนี่ย ฟินคอยล์หมดสภาพหมดทุกช่องมันหมดสภาพเลยเนี่ย มัน มันให้ความเย็นไม่ดีแล้ว คือหมดสภาพ ฟินคอยล์มันผุ พอผุแล้วก็แอร์เย็นไม่ดีนี่คือคอยล์เย็น Honda Honda Freed นะครับ Honda Freed รถคันใหญ่ๆคอยล์เย็นก็เล็กนิดเดียวนะฮะ ด้านหน้านี้ก็ยังดูดีอยู่ แต่เริ่มผุมันผุ มันผุไปแล้วฮะผุมันเนี่ยมันผุ ผุหมดทั้งหน้าทั้งหลัง นี่ นะครับผุหมดทั้งหน้าทั้งหลังเลย มือจิกเข้าไปนี่ก็รู้แล้ว ผุหมด ด้านนี้ผุแรง Honda Fish คอยเย็นใหม่นะครับ โอเค รู สองรูนี้เองนะครับรูกลางไม่ได้ใช้ รูกลางนี้ไม่ได้ใช้นะครับ รูกลางมันไอ้รูที่กลางๆแค่แค่สองรูนั่นเอง ประกอบแล้วครับประกอบใส่คอยเย็นเข้าไปแล้ว เย็นอยู่ข้างในเนี่ย ประกอบไปเรื่อยๆเสร็จแล้วครับ จะพร้อมเติมยาแล้วทีนี้ Honda Fit คอยเย็นหลัง Commuter ถอดมาแล้วครับ สภาพ เออเออเออ
ไม่เที่ยง อืม
หมดสภาพแล้ว
อืม
เออหมดสภาพหมดสภาพ แหว่งไปแล้ว
ลงเมื่อไหร่จะดูบ้างนะ ขอดู YouTube
นี่แปลงคอยทองแดงใส่ไปแล้วนะครับแต่ลืมถ่ายตอนแปลง ถ้าจะใส่หัวทองแดงนะก็ต้องมีหัวเป็นหัวไขแบบนี้เราจะเป็นหัวแปะไม่ได้นะครับ มีคนหลายคนทักมาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นหัวทองแดงต้องดูรถตัวเองก่อนว่าเป็นเป็นหัวไขไหม ต้องถอดดูก่อนนะครับ ว่าเป็นหัวไขแบบนี้ไหมถ้าเป็นหัวไขแบบนี้ก็ทักมาหาผมได้เลย นะครับ ถ้าเป็นหัวแปะใส่ทองแดงไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นหัวไขอย่างเงี้ย
หัวแปะเป็นไง
ตูเตอร์ Commuter เปลี่ยนคอยทองแดง ตู้หลัง
ต้องรู้ว่า
เติมยาแล้วครับตอนมานี่ขึ้นห้าสิบเลยครับเนี่ย ตอนแรกมันขึ้นมาห้าสิบตอนที่มามาใหม่ขึ้นห้าสิบเลย ตอนนี้ขึ้นกันสองร้อยกว่า มาขึ้นสองร้อยกว่า ตอนนี้ลดลงมาแล้ว นี่คือไส้ไดเออร์ครับไส้ไดเออร์ ไดเออร์ขนาดนี้นะครับ ไดเออร์คันคันคันนี้นะครับของ โอ้ดำเมี่ยมเลยครับเนี่ย ดีนะคอมไม่พังคอมไม่น็อก นี่เปลี่ยนไดเออร์ให้ครับ อันนี้ทำแบบ ประหยัดประหยัด เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนตู้หลัง อันนี้ พอลงมาหน่อยแล้ว โลความเย็น ความเย็นมาที่สององศาแล้ว ตอนมานี่ลมไม่ออกเลยครับลมไม่ออก ข้างหลังนี่ก็ลมไม่ออกเปิดเบอร์สามเบอร์สี่ก็ไม่ออก ตอนนี้ลมออกแล้วครับ ลมออกความเย็นออกแล้วนะครับ มานี่ลมไม่ออกเลยสักสักช่องเลยข้างหลังเนี่ย ดังอื้ออย่างเดียว อื้ออ้าอื้ออ้าไม่ลมไม่ออก ตอนนี้ทำแบบประหยัดครับ รถโรงเรียน เอาเท่าที่ เอาพอที่ใช้ได้ น้ำยาใสแล้วครับ เก็บเลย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  ลงเก้าองศา แปด แอร์ตัดแล้วครับตัดแล้วตัด แปดจุดเจ็ด องศา ตัด แปดจุดเจ็ด ลง สิบสอง องศาแล้วครับตอนนี้ตรัสครึ่งได้พักหนึ่งแล้ว หน้าจุดออก สิบสอง องศาแล้ว คอยทองแดงมันเย็นช้านิดนึง แต่เย็นดีข้างในเย็นฉ่ำเลย เย็นรู้สึกสบายสบายสบาย โอเคโอเคเอาละ ของ Toyota Commuter ครับนี่ก็หมดสภาพ นี่ก็หมดสภาพเหมือนกัน ลมไม่ออกเลยมานี่ลมไม่ออกเลยหมดสภาพ จนก่อนหมดแล้วเนี่ยพอล้างจนก่อนฮะ โอ้โหมันหมดสภาพ เก่งๆไงครับเนี่ย Toyota Commuter ไม่รั่วเหมือนกันครับแต่คอยเย็นหมดสภาพ ตัวนี้ก็ไม่รั่วนะครับแต่คอยเย็นหมดสภาพ เพราะคอยเย็นหมดสภาพมันก็แอร์เย็นไม่ดีครับ เปลี่ยนคอยเย็นใหม่เลยเนี่ย Commuter นี่เปลี่ยนเป็นคอยทองแดงไปแล้วครับ